จะมีชื่อของหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านนี้ชื่อมารีนฮะ หมู่บ้านท่ามกลางภูเขาที่ไร้กิฟ พีซ มีเห็ดด้วยนะแต่ละหมู่บ้านก็จะมีโบสถ์นะคะ เห็นไหม โบสถ์แบบจะตั้งแบบตั้งงานเลยแบบ มองเห็น สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวที่กับนายช่างจะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะ อีกเมืองหนึ่งที่พวกเราไปบ่อยๆนะคะ เป็นเมืองที่ติดกับแม่น้ำอีกเมืองแล้วกัน เพราะว่าแถบเนี้ยจะล้อมรอบไปด้วยแม่น้ำที่แบบไหลผ่านติดต่อกันนะคะ ทุกคน แต่ก่อนหนึ่งพาไปเที่ยวเมืองฮาเมเนาะแล้วก็เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งที่ไหลแม่น้ำจะไหลผ่านไปถึงกันก็คือสามารถล่องเรือเที่ยวได้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะว่าเมืองอะไรนะ พาชมวิวสวยๆด้วยค่ะ ข้างทางแบบวิวที่เนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ พนักงานขับรถ มีแต่โค้งทั้งนั้นเลยเพราะว่ามีแต่ภูเขานะโค้ง ภูเขาเยอะมากที่นี่ น่ามาหาเห็ดมากๆเลย นะคะ ยิ้มหน่อย โอ้มอทุลัด รถเต็มเลย เนี่ยบ้านในต่างจังหวัดนะคะ บางบ้านก็จะอยู่ใกล้ๆแบบเนี้ยกลางทุ่งข้าวสาลี เห็นไหม ก็จะเป็นแต่ละหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเหมือนกับที่เมืองไทยโอ้ดูทุ่งข้าวสาลี Volkswagen Vorher.
Ja.
โอ้ย so schön สวยจังเลยอ่ะ โอ้ย So wie in Österreich.
Siehst du, da fahren wir sonst lang fahren.
Ja, wo? Ja?
Berg, wo die Bäume fehlen, ne?
Oh.
Remember?
Ach so, ja, ja. เหมือนอยู่ทางตอนใต้ เหมือนอยู่ ออสเตรเลียเลยค่ะทุกคนวิวสวยมาก
Alle noch da. Alle noch.
ถึงแล้วค่ะ เห็นไหม เมืองติดแม่น้ำ โอ้ย มีร้าน เดี๋ยวเราจะ
Ja, ist ja gar nicht so viel los, ne?
ก็ชื่นอ่ะ โอ้ยชื่น Nicht so viel เนอะ
Ja.
เดี๋ยวเราไปจอดรถกันนะ แล้วเราก็ไปเดิน จอดรถแล้วค่ะทุกคน ก็ มีตู้ หยอดเงินนะคะ จ่ายค่าจอดรถเนาะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะ อยู่เป็นชั่วโมงกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะคะ เมื่อกี้ก็จ่ายไป 40 บาท แต่ว่าเขาให้เวลาแบบ 30 นาทีแบบไม่ต้องจ่าย ก็ถ้าลงไปไม่นานไม่ไปนั่งอะไรก็จ่ายแล้วก็แค่นี้เราไม่ต้องจ่ายก็ได้นะคะ ก็ขึ้นรถกลับ แต่เราก็จ่ายสัก1 ยูโรก่อนนะคะ ที่เนี่ยเก่าแก่มากเลยนะคะ แต่ละหลังเนาะ เดี๋ยวนี้จะถ่ายให้ดูนะ ที่เยอรมันเนี่ยเขาเป็นอะไรที่อนุรักษ์สิ่งเก่าๆแบบว่าบ้านหลังบางหลังนะ 500 กว่าปีนะคะทุกร้านไอศครีมค่ะ ตรงนู้นเดินไปทั่วเลาะก็จะติดภูเขานะคะ เดินมาจากตรงนั้นนะคะ พอเดินตรงมาก็จะเป็นเนี่ยค่ะ แม่น้ำลำธารไหล อันนี้ก็จะมีเรือนะคะ ให้นั่งแบบว่าไปถึงเมืองอื่นด้วยนะคะ ทุกคนก็จะมีร้านอยู่ริมน้ำ ที่นี่พวกเรามาค่อนข้างบ่อยนะคะ แต่ว่าก็นานแล้วเนาะไม่ได้พามาเที่ยวทุกคนแต่บรรยากาศช่วงซัมเมอร์เนี่ยดีมากๆเลยนะคะ น่ามาเที่ยวอีกเมืองนึงนะคะเนี่ย ผู้คนก็จะมาปั่นจักรยาน โน่ เขามีเรือให้เช่าด้วยอ่ะฝั่งนู้นนะคะ บรรยากาศดีมากเลยแต่ก่อนเมืองเนี้ยเมื่อกี่ปีแล้วนะ 3-4 ปีหรือเปล่าน้ำท่วมขึ้นมานี่เลยนะคะทุกคนน้ำจากตรงนี้แต่ก่อนนะฝนตกชุกนะคะน้ำท่วมขึ้นมานี่เลย เมืองนี้ชื่อเมืองโบนแวร์เดอร์นะคะ ตรงนี้มีให้เช่าแล้วก็รถจอดนอนได้ด้วยค่ะทุกคนเป็น Campingplatz เนาะ เงียบสงบจังเลยนึกว่าวันอาทิตย์คนจะเยอะ ในช่างเธอมาดูว่าแบบถ้ามาจอดนอนอะไรเงี้ยเอารถมาจอดนอนเช่าที่พัก เขาก็จะมีที่อาบน้ำให้ ชอบไหมคะ
Ja.
ฮะ
Ich hab nicht neu.
ชอบนิดหน่อย <laughs> ชอบไม่มาก ตรงนี้ก็จะเป็นถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์เนาะก็จะมี ร้านค้าให้ช้อปปิ้งนะคะร้าน H&M ร้านเสื้อผ้าร้านอะไรเงี้ยตรงกลางตรงนี้นะคะแต่ว่าวันอาทิตย์เขาจะปิดกันหมดเลยนะคะทุกคนก็จะมีแค่ร้านอาหารร้านอะไรที่เขาเปิดเนาะ Was machst du hier? ฮะ นก ทำอะไร <laughs> เดินริมน้ำตรงนั้นก็เป็นวิวภูเขา สดชื่นบรรยากาศดีดี นี่มีร้านที่แบบนี่อันนี้ร้านอาหารเนี่ยมีปลาขายด้วยนะคะ นี่ ร้านเป็นรูปเรือเอ้ดัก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  ผู้คนมาเดินเยอะเลย <laughs> ตอนแรกไม่มีผู้คน เป็นกลุ่มผู้สูงวัยนะคะ <laughs> บรรยากาศดีจังเลย เมืองแต่ละเมืองที่ทีดิ่งพามาเที่ยวนะคะพวกเราก็มากันประมาณ 3-4 ครั้งแล้วนะคะแต่ว่าหนิงไม่ได้ทำคลิปเต็มๆเลยทุกคนได้มีโอกาสมาเที่ยวที่นี้ก็เลยอยากถ่ายให้ชมนะคะบรรยากาศนู่นมีเรือมาจอดแล้วนะคะน่ะ พอดีถ้าเขามาจอดปุ๊บก็จะมีกลุ่มผู้คนแบบนี้นะคะเดินลงจากเรือเพราะว่าเขาจะพาเที่ยวนะคะล่องตามแม่น้ำเดี๋ยวนี้จะถ่ายให้ดู นู่นเรืออยู่ตรงนู้นนะคะนู่น เดี๋ยวไป หลบคนในช่างวิวสวยมากเลย ชื่นเอาสีคุกมา นู่นเรืออยู่นู่นค่ะทุกคน ผมโซฟีลอยเถอะ
Ja, Schiff gekommen.
<laughs> นู่นเรืออยู่นู่นค่ะ
Ja, kein Wasser mehr da.
Ach so. Und dann? Muss hier Pause oder was?
Ja?
ฮอยส์มินเดน วิวสวยไปนั่งเรือสักวันเนาะเราเนาะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะนู่นน่ะ มีร้านให้นั่งริมน้ำอันนี้ของร้านไอศครีมอีกร้านหนึ่ง เคยมานั่งตรงหนึ่งเป็นร้านอาหารไทยนะไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหมนะคะต้องไปดูกันเราก็มานั่งร้านนี้นะคะเป็นร้านอาหารกรีก ชื่น นั่งติดริมน้ำ ร้านนี้เขามีบุฟเฟ่สลัดด้วยนะคะทุกคน บรรยากาศดีอ่ะโอ้ยนะไอโบท <laughs> คันเวียเอาโซฮัม อาหารมาแล้วค่ะ นี่เขาเรียกว่า อันนี้เรียกว่าจีโรสนะคะอาหารง่ายๆเวลาเรามาสั่งก็สั่งจีโรสแล้วก็มีไรซ์นะคะแล้วก็ข้าวหรือว่าจะทานกับมันฝรั่งก็ได้นะคะแล้วก็จะมีซอสซาซิกิแบบนี้สีขาว อร่อยค่ะทุกคน มา เดี๋ยวชิมให้ดูนะคะทุกคน คนเยอะ คนเยอะโอ้ย อร่อย เล็กอะ อร่อยมากเลยค่ะร้านนี้อร่อยอร่อย เว้นแต่ไม่มีส้มตำ แต่วิวหลักล้านดูวิวสวยมากเลย เฮ้ยบรรยากาศดีสดชื่น อิ่มไหมคะ อิ่มไหม
Hm?
ที่รัก
Mag,
ฮะ
mag,
อิ่มมาก Bist du satt?
sehr. Und du?
เอา อิ่มแล้วค่ะทุกคน อิ่มมาก มูเดอ ง่วงนอนอิ่มไหมคะ
Mag.
อิ่มมาก กินอะไรกินอะไร
Virus.
จีโรส อาหารกรีก
Und du?
จีโรส
Hm.
Spreche mit meinem Mann nicht mit dir. อุ้ยอะไรนะ โอ้ยบรรยากาศดีชื่นหุย เงียบสงบค่ะทุกคน เราจะกลับไปที่รถเพราะว่าเราจอดรถไปเกิน1 ชั่วโมงแล้วทุกคน ถูกตำรวจจับสนอ โอ้ยบรรยากาศดีเนาะ โอ้ จ้ะตรงนี้นะคะ ถ้าวันจันทร์ถึงวันเสาร์ก็จะมีนี่เห็นไหมแหล่งช้อปปิ้งร้านต่างๆนะคะ แต่ว่ามันเป็นเมืองเก่าแก่นะทุกคนดูวิวภูเขา อันนี้ร้านไอศครีมนะโอ้โหตรงนี้เก่าแก่มากอะไร 1,410 ปีพคศ1410 เท้าสัญญา
Ja,
<laughs>
fast.
กี่ร้อยปีแล้วเนี่ย อ๋อเก่าแก่แค่ไหนดูบันได โอ้โห มันปิดนะคะ มองไม่วันอาทิตย์มันปิดเนาะ
100 Milliarden Dollar aufbringen wollen, nicht ganz uneigennützig, Anne Brauer.
กลับแล้ว ค่ะ กลับบ้านเรา ข้างหน้าก็จะถึงเมืองเราแล้วนะคะ นี่ แถบนี้ต้นแอปเปิลเต็มเลยทุกคน นี่ที่เราเคยมาเก็บกันจำได้ไหม นี่ทุ่งข้าวสาลี ถึงเมืองเราแล้วค่ะ เห็นไหม โบสถ์เด่น ทุกเมืองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โบสถ์จะแบบตั้งเด่นเห็นแบบ ชัดเจนเลยไม่ว่าอยู่ไกลขนาดไหน รีบมาหาแม่เลย ฮะ หุงเหรอ หิวเหรอ <laughs> หิวข้าวเลยค่ะ ไปกินข้าวเร็วไป ไป เร็วไปเร็วมาเอาข้าวให้กิน เยอะ เอาบิดขี้เกียจก่อน เอา <laughs> ดีใจแม่มา ลูกเอ้ย ไปกินข้าวมานอนหาวอยู่ กลับถึงบ้านแล้วค่ะ เป่งเป่งเป็นเวลา2 ทุ่มแล้วนะคะ ก็ยังสว่างอยู่เนาะช่วงนี้เวลาหน้าร้อนนะคะไปเที่ยวไหนมาไหนก็จะแบบกลับถึงบ้านอาจจะค่ำอย่างเงี้ย2 ทุ่มแต่มันก็ยังสว่างนะคะเป็นอะไรที่แบบ น่าเที่ยวมากๆเลย นี่กลับมาเนี่ยก็จะไปดูแลผักนะคะ บ้านเราก็สดชื่นพวกเราชอบไปเที่ยวแบบนี้แหละค่ะทุกคนแบบที่เมืองที่แบบ คนไม่ค่อยพลุกพล่านเยอะแบบว่าผู้คนเยอะมาก ไม่ต้องเยอะมากนะคะเป็นเมืองแบบเงียบสงบแบบว่าสวยเมืองแถบๆนี้จะเป็นเหมือนกันนะคะเพราะว่าบ้านเมืองเราเนี่ยเมืองที่หนิงอยู่เนี่ยจะติดภูเขานะเป็นแถบภูเขาตรงนู้นก็จะมีฟาร์มผักฟาร์ม ไร่ต้นข้าวสาลี เขาปลูกอะไรต่างๆนะคะมันก็จะเป็นธรรมชาติเป็นทุ่งสีเขียวนี่ก็เลยอยากแบบถ่ายให้ทุกคนชมหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ต่อไปก็จะไป รดน้ำผักแล้วค่ะทีนี้ก็กินอิ่มแล้วนะคะ ฮะ อิ่มแล้วใช่ไหมคะลูก อิ่มแล้ว อิ่มแล้วโอ้โห เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะคะรับชมอะไรสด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  สดชื่นสดชื่นนะคะก็ มันจะเป็นอะไรที่แบบเราผ่อนคลายเราได้เห็นแบบวิวทุ่งสีเขียวๆแบบหนิงไปหนิงก็อยากถ่ายให้ชมนะคะได้แบบชมไปด้วยกันเห็นอะไรสวยๆหนิงก็อยากแบ่งปันให้ทุกคนมีความสุขไปกัน ไปด้วยกันเนาะเอาไปไหนแล้ว ไปแล้วนะคะทุกคนไปรดน้ำผักก่อนนะมีความสุขมากมายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย